มันคือจิตใต้สำนึกที่เราไม่ชอบอะไรแล้วเราจะเป็นแบบนั้นเหมือนที่เราบอกว่าบ้านเราจนเรารวยไม่ได้หรอกจิตใต้สำนึกมันเสพความจนค่ะมันจึงไม่อนุญาตให้คุณนะคะคิดว่าคุณรวยได้คุณเข้าใจหรือยัง เมื่อก่อนครูก็ไม่เข้าใจไม่มีวันเข้าใจด้วย พอครูไปเรียนนะคะมันแกะเปลือกครูทีละนิดนะคะ ความหมายของการที่เราต้องมองข้ามช็อตให้ได้ก็คือถ้าวันนี้คุณยังมองว่าคุณจนมองว่าเอ้ยฉันจะรวยได้ไงในเมื่อบ้านฉันจนฉันจะโอ้โหฉันจะมีเงินได้ไงในเมื่อฉันเป็นหนี้ตั้งขนาดนี้แสดงว่าคุณน่ะเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันหรือจิตใต้สำนึก แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมจำนน คุณกลับพาจิตของคุณขึ้นอยู่เหนือสำนึก กูจะเป็นคนแรกให้ได้ที่จะรวยที่สุดในต้นตระกูลแล้วครูก็มั่นใจค่ะถ้าคุณมีเงินสดพันล้านเมื่อไหร่คุณเชื่อว่าคุณรวยที่สุดในต้นตระกูล เพราะเงินสดไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินคุณว่าจริงไหม เราต้องเชื่อเบอร์ไหนล่ะเราถึงจะดึงจิตใต้สำนึกอ่ะ ให้มันขึ้นมาอยู่เหนือสำนึกเราได้อ่ะ ฟังนะคะมันคือการปลดล็อกค่ะ มันคือการปลดล็อกการไปให้อภัยค่ะ มันไม่ได้ง่ายแต่มันทำได้ค่ะแล้วควรทำชาตินี้ด้วยไม่ต้องรอไปแก้ไขชาติหน้านะคะเพราะชาติหน้าคุณอาจจะเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรก็ได้ แต่ชาตินี้เราเกิดเป็นคนผู้ประเสริฐเราต้องทำชาตินี้ค่ะ สิ่งที่ครูไม่เคยคิดว่าครูจะทำฟังนะคะคือการให้อภัยคนที่ครูเกลียดที่สุดในชีวิตการให้อภัย ผู้ให้ชีวิตเราการให้อภัยคนที่เราเกลียดมากๆการให้อภัยอะค่ะคุณเข้าใจไหม เสร็จแล้วค่ะ เขาให้ครูอะค่ะไปเห็นจิตใต้สำนึกตัวเองอะว่าทำไมครูอะไปไหนแล้วเป็นหนี้แล้วก็แบบคือรวยปุ๊บก็หล่นลงรวยปุ๊บก็หล่นลงเพราะจิตใต้สำนึกมันบอกครูว่ามึงมีเท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยมึงใช้จนหมดเป็นแบบนี้ทุกรอบค่ะถามแม่ปุ้ยได้เลยนะคะแม่ปุ้ยอยู่ด้วยตลอด เวลาครูมีเงินเป็นหลักโอ้โหหลายสิบล้านร้อยล้านนะคะครูจะดิ่งลง ประจำเลยค่ะ เพราะเราไม่เคยไปแก้ไขมันค่ะเราไม่ไปแก้ไขความคิดเดิมของมันนะคะว่าเมื่อมีเมื่อไหร่เดียวก็มีคนมาช่วยใช้เดี๋ยวก็ต้องได้ใช้หนี้ใครเดี๋ยวก็ต้องมีคนเดือดร้อนจิตใต้สำนึกค่ะบอกไว้ชัดเจน มันจะดึงเราอะค่ะไปอยู่ที่เดิมเสมอค่ะจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นครูจึงต้องกลับไปแก้ไขจิตใต้สำนึกเพื่อให้มันอยู่เหนือสำนึกนี่เรียนมา500,000เกิน500,000ได้มาบอกคุณประมาณเบอร์นี้คือสุดแล้วนะคะ นี่คือแบบเป็นกุญแจสำคัญในชีวิตพวกคุณเลยก็ว่าได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูค่ะ ตั้งใจเลยนะคะว่าครูค่ะจะไปแก้ไขเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราสามารถเอาอดีตที่เราเคยเจอค่ะมาทำปัจจุบันให้ดีได้ ครูก็ไปดูนะคะหนึ่งครูค่ะไป ให้อภัยคนที่ครูเกลียดที่สุดในชีวิต ใช้คำว่าเกลียดได้ไม่ธรรมดานะคะคุณว่าจริงไหม จะบอกลาเล่าต่อว่าทีนี้ค่ะครูค่ะก็กลับไปให้อภัยคนที่ครูแบบว่าเกลียดใช้คำว่าเกลียดเนาะเพราะว่าในชีวิตครูไม่เคยเกลียดใครนะคะแต่ถ้าใช้คำนี้แสดงว่าคือที่สุดในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วค่ะครูก็ไปขอขมาพ่อโดยการเอาอะไรนะพานใบเขาเรียกพานใบสีเหรอพานขอขมาค่ะที่เป็นธูปเทียนแพธูปเทียนแพไปขอขมาพ่อไปล้างเท้าพ่อแล้วเอาเท้าพ่อมาแตะที่หัวแล้วก็พาลูกกับสามีพาบอสไปด้วยไปทำด้วยกันนะคะแล้วก็ไปทำกับพ่อแม่บอสด้วยไปล้างเท้าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปขอขมาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอ่ะคุณเชื่อไหมเราทำเรารู้สึกดี แต่ในใจเราไม่ให้อภัยจริงๆเพราะเรารู้เพราะอะไรเรารู้เพราะว่าเรายังทำนิสัยเดิมๆไม่โทรหาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันดีขึ้นเฉยๆนะคะมันแค่ดีขึ้น มันก็แค่ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่แบบอภัยจริงอะค่ะทีนี้
ขอขมาละ
พอครูไปขอขมาพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
มันทำให้ เรามารู้อะค่ะว่าการขอขมาคือในส่วนหนึ่ง
อืม
พ่อแม่ไม่มีใครโกรธลูกหรอกเนาะพี่เนาะพ่อแม่อะค่ะแต่เหมือนเราอะลูกทำผิดแค่ไหนเราก็ให้อภัยอย่างเงี้ย
ไม่มี คือมี คือมีนะเออคือมีนะแต่ว่าการให้อภัยอ่ะแป๊บเดียวอ่ะคือ
อืม อ่า
เราเป็นพ่อเนาะ
ค่ะ
เราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราจะรู้ดี ลูกมาทำอะไรให้เราโกรธหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โกรธที่จะไม่มีอารมณ์หรือว่าจะไม่มีอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราให้อภัยได้เร็ว
ใช
เพ่ราะว่าเรารู้แล้วว่าเออเนี่ยคือลูกแล้วอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะทำไปโดยที่เราเขาไม่คิดหรือว่า ทำไปโดยที่เขาไม่รู้ ว่ามันถูกหรือมันผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยผ่านมาในเรื่องนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เราก็ให้อภัยเรานะครับก็เหมือนกันพอตอนนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ รู้จักให้อภัยไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นคนอื่นเนี่ยตอนนี้ ก็ให้อภัยได้เร็วเนาะแล้วก็ ไม่รู้จะโกรธไปทำไม
อืม
บางครั้งก็ เข้าใจอะหลายๆคนเนาะที่แบบว่าเฮ้ยมันทำกับเราขนาดเนี้ยมันอะไรขนาดเนี้ยแต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ที่ใจเราอะถ้าเผื่อว่าเราไม่จองเวรจองกรรมกับเขาให้มันจบไปอย่างเงี้ยเรื่องก็จะจบง่าย ทุกคนก็ต่างสบายใจนะครับแต่มันจะดีกว่าการที่จองเวรจองกรรมกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะจบจากสิ้นชาติภพต่อไปก็ต้องจองเวรจองกรรมอยู่ไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ให้อภัยซะอโหสิกรรมให้นั่นแหละมันจะเป็นทางที่ดีที่สุด ไม่งั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่สอนหรอกเนาะพี่พร
ค่ะ
ว่าให้ อโหสิกรรมซะนะ ก็เหมือนกับท่านบอกองคุลิมานแหละนะว่าเราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยังอย่างเงี้ยเนาะทำให้เขาได้ตื่นรู้แล้วก็สำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์ได้นะครับ